ติดตามไว้นะสอนเก่งมาก อ้าวครูโยสวัสดีค่ะโอ้ยเขินนะเนี่ยครูโยนะคะ เป็นครูที่ต่ายเข้ามาทำออนไลน์ครั้งแรกแล้วต่ายไม่รู้จะไปยังไงทำไม่เป็นต่ายก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนกับครูโยนะคะ แล้วก็ได้คำทางถูกว่าจะไปยังไงครูโยสอนดีมากทุกคนถ้าใครอยากทำออนไลน์แล้วไม่รู้จะไปยังไงก็ติดต่อครูโยได้นะมาเรียนด้วยมาเรียนด้วยป้ามาเรียนครูมาเรียนกับลูกศิษย์ได้แม่เขินไปขายเก่ง <laughs> ก็เรียนจากไหนล่ะ ศิษย์ใครลูกศิษย์ใครทุกคน นี่ทุกคนอยากรู้นี่ติดตามเฮียโยเนี่ย The Yopro เนี่ยทุกคนกดติดตามไว้นะ สอนเก่งมาก สอนทำออนไลน์ สอนทำคอนเทนต์สอนไลฟ์สดสอนอะไรต่างๆนานาแล้วให้ความรู้แบบก็อยู่ในกลุ่มเขาอะสอนครั้งเดียวจบไม่พอนะคะ แล้วก็ปรึกษาหลังบ้านได้ตลอดแหละนี่แหละลูกศิษย์นะลูกศิษย์มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ขายเก่งเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเรียนมาจากไหน ทั้งแจกทั้งแถมครูโยอะทั้งแจกทั้งแถมเรียนจบแล้วไม่พอนะคะ ทุกคนดูแลหลังบ้านได้อีกทักถามได้ตลอดอู้บ้าบอมีที่ไหนให้แบบนี้ค่าเรียนน่ารักมาก ซื้อหวยเดือนนึงยังหมดเยอะกว่านั้นนะทุกคนเอาจริง อย่าเพิ่งไปค่ะก่อนจะไปอ่ะเม้นมาหน่อยค่ะว่าวันนี้ตรวจการบ้านแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันได้ไหมมันโอเคไหมมันมีอะไรต้องปรับต้องปรุงตรงไหนไหมคะลูกศิษย์คนนี้น้อมรับคำติชมแล้วก็จะเอาไปพัฒนาตัวเองนะคะ ทุกคนเพราะว่า ทุกคนล้วนแต่มาตรงนี้เราถ้าเราไม่ฝึกฝนเราออกมาไลฟ์เราก็ไม่รู้นะคะว่ากด TikTok จะเป็นยังไง เราจะไลฟ์ผิดไลฟ์ถูกเราจะกล้าที่จะกดกล้อง go live ไหมเพราะมันมีหลายๆคนค่ะที่ทำออนไลน์แต่ไม่กล้ากดกล้อง go live เนาะเสียงชัดหน้าสวย สวยได้ฟิลเตอร์ค่ะ <laughs> ชอบมากชอบ TikTok อะตื่นมาสวยเลยค่ะหนาบ่ลำแปะฟันบ่แปะก็กดกล้องไล่ได้เลยอะมักเฮงมัก TikTok <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ถ้าจะให้เป็น expert ขึ้นลองเน้นเครื่องแต่งกายอู้ได้เลยค่ะเฮียได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะปรับปรุงนะคะ อันนี้บางแนวเนี่ยนั่งเปลไหลใต้ต้นมะม่วงที่บ้านเนี่ยจะจับกลุ่มลูกค้าที่พรีเมียมขึ้นอันนี้ซ้อมๆใช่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 จริงค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะต้องทำแบบนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะต้องดึงดูดเขาเรียกว่ามหาเศรษฐีทุกท่านที่เข้ามาเนาะค่าเรียนแบบเบามากทุกคนก็ทักทายไปได้เด้อนี้เป็นยังไงล่ะ